มืันนี้อนามัยรวมสนุมเมืองยมราชแก่งคำวัวเรียวน้องให้ได้สามนาที đẹp khốt họ lên má má cái gì không à Hãy subscribe cho สัภาษณใจชักบรรยากาศวันนี้เห็นยัมวันนี้มาอารม์ไม่เนาะอามไม่อบบไม่รู้เมือกแจ้งวันไหพี่น้าพี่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 น้าพี่เออเดินอดอารมั์ไม่วันนี้เนากับยิบไปเวลาอยกบอกแล้วบอกแล้วแดดเดีเวลาเด่นก่อนตอนนแล้วมันร้อนนี่เหรอเ้อนมาแจ้งวันนี้เลยมืดแล้วเด่นัร้อนกว่าหนาวก็บิไปกันเลยร้อนกอ้็นได้

mày cả lại khôn không gì con, sắp Thì nó vào đi đâu đó, đắt kia là đó, ở đây chắc về nó sang này ไม่ใช่นะอันนี้คือกระจกเราบวเวนนะพี่เนะกระจกราไม่คู่วะะจกรถเวียนรถังจะเขากูด้ะหาได้หนึ่งอันเนาะบึ่งบรรยากาศมา่าะแท้แท้ดทยอ แสหายมันใสกาลัง้สงผลนงันผมมานนี้ตัดตัวจักขวางตัดออกจักขวากตัดตัวตัดออกเวางตัดตัวขงตัดทิ้งเช็ความหักนะความหักลบเล่องเลยพอหนเลียวอสอทหารหลายอข้างในาเท้างทาตัวนี้ไฟฟ ใครอยู่ข้างไนอ่ะตะเวนหรอไรไรไรพอขึ้นละเนาะย่างหล่อขึ้นละ แก็ขามแล้วก็ขามเบอกอุ้มัุันไม่ใเลยเขาบยอยุ่เมืองเมืองมลัดแกยกวลอไรไมคิดนี่ดิสามแยก

อันนี้พี่น้องอันนี้คือร้อยนะนี่ตอนมีน้ำมันมีค่าขนาดนี่แซ่บหรอตอนมีน้ำงไฟกระทิปพอพอพอเฮ้ยพี่มาเลยา À, sao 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 <laughs> oh, Ồ mừng thì con mừng con mừng, mừng lại tháng. lại nhá làm thang <laughs> wow, nhục xuống đi rồi จะผ่าพือลงโอ้มืได้อยู่แล้วเนี่ยเนี่ยคือเดียว